สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ หรือ RCSA ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและวิจัยอากาศยานไร้คนขับ ที่จะเข้ามามีบทบาทต่อความเปลี่ยนแปลงการพัฒนาของประเทศในทุกมิติ
เราได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานการบินแห่งชาตินะที่เราสอนแล้วให้เด็กมีความสามารถเนี่ยเราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเทียบเท่ากับ นานาชาตินะครับโดยเฉพาะต่างประเทศจากโฟมมาสู่โดรนจากเครื่องบินบังคับมาสู่โดรนนะครับเราทำได้หมดตั้งแต่ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ซึ่งสิ่งเหล่านี้เรามีการทำมาโดยตลอดก่อนหน้านี้ทางสมาคมพยายามบอกว่าคนไทยสร้างได้นะคนไทยทำได้แต่ก็หลายคนก็มองว่าการสร้างได้หรือทำได้เนี่ยคงไม่จริงมั้งคงซื้อต่างประเทศมานะครับก็รู้สึกดีใจทางสมาคมที่ทางแม่ทัพไปดูการผลิตของเราเองเลยแล้วก็เลยชวนผมมาในเรื่องของการ นำมาจัดแสดงโชว์นำมาร่วมมือนำมาสาธิตให้กับทางกองทัพได้ดูนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการ โชว์ศักยภาพว่าเนี่ยคนไทยทำได้นะเพราะฉะนั้นของที่เราทำเองนะครับเราใช้ดาวเทียมบอร์ดเอ่ย ซอฟต์แวร์เอ่ยนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ต่างๆเนี่ย ทุกอย่างอยู่ที่เราเป็นผู้กำหนด cloud ก็เป็นของเราเองนะครับซึ่งตรงนี้ทางท่านแม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันท่านได้ไปเห็นท่านก็เลยให้ให้ความสนใจแล้วก็ชวนชวนมา ร่วมมือกันทำเป็นศูนย์ฝึกฝึกทหารให้มีความสามารถตรงนี้ซึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เข้ามาร่วมกับกองทัพภาคสองครับ
ปฏิบัติตามนโยบายของผู้การทหารบกด้วยครับในเรื่องการพัฒนากองทัพให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในประเด็นความทันสมัยของกองทัพซึ่ง ของสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองนี้จะมีทักษะมีความรู้ความสามารถในการใช้อากาศยานไร้คนขับเป็นอย่างดีประกอบกับมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถอีกประการหนึ่งโดรนที่เราจะใช้ประโยชน์ทางการกองทัพได้ก็คือในเรื่องของใช้ในงานกิจการพลเรือนเช่นด้านการป้องกันสาธารณภัย ในช่วงที่ผ่านมาเราได้ ใช้โดรนนี้ในการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่า แล้วก็โดรนแม้กระทั่งสถานการณ์น้ำท่วมก็แล้วแต่ นะครับอากาศยานไร้คนขับนี้เราสามารถที่จะใช้ ในการติดกล้อง ติดลำโพงขยายเสียงเพื่อประชาสัมพันธ์ ต่อพื้นที่ที่เกิดภัยได้ก็สามารถกระทำได้เพราะฉะนั้น อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนี่มีความสำคัญมากทางทางด้านการทหารและก็ทางด้านงานกิจการพลเรือนในปัจจุบันนี้พวกเราก็จะพัฒนา อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อกองทัพแล้วก็ ต่อพี่น้องประชาชนและก็ประเทศชาติต่อไปครับ
เริ่มจากจุดเล็กๆ จากการแข่งขันเครื่องบินวิทยุบังคับ ของเด็กนักเรียนมัธยมศึกษาต่างๆ จากทั่วประเทศ สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ได้เข้ามาต่อยอดสร้างเด็กและเยาวชนเหล่านี้ ให้เติบโตก้าวสู่การเป็นนักวิจัย และนักพัฒนาด้านอากาศยานไร้คนขับ ที่จะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศ ในมิติของการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามามีบทบาทการพัฒนาให้กับประเทศมากขึ้น บ้านทางหลวงตำบลบ้านแก้ง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สยี่สิบสอง สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ฝึกความเป็นระเบียบ มีวินัย ความซื่อสัตย์ การตรงต่อเวลา สร้างความสามัคคีมีน้ำใจ นำไปสู่การปฏิบัติตนในวิถีประจำวัน เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ เพื่อให้เด็กมีความพร้อมเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม ทั้งทางด้านร่างกายและสติปัญญา
การเป็นลูกเสือเนตรนารีก็เป็นที่จะเสียสละในการช่วยเหลือผู้อื่น เรามาฝึกในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะ ให้เกิดความทักษะในการที่จะ ไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นก็ต้อง
มีโรงเรียนในพื้นที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สามเข้าร่วมกิจกรรมมีสี่โรงเรียน จำนวน สามร้อยเก้าสิบหก คน ภายในค่ายมีกิจกรรมฝึกแถวระเบียบวินัย กิจกรรมฐานความรู้ กิจกรรมฐานผจญภัย และการเยี่ยมชมกิจกรรมภายในศูนย์การเรียนรู้ และฐานการผลิตพันธุ์ปลาของหน่วย เพื่อให้นักเรียนศึกษาเรียนรู้และนำองค์ความรู้ต่างๆไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง